มาถึงช่วงคิดถึงคุณจังนะคะ และแน่นอนค่ะ ผู้ชายที่ชื่อไมเคิล สวัสดิเสวี สวัสดีไมเคิล
สวัสดีครับ
อัลบั้มชุดแรก สวัสดีไมเคิลเฮ้ยจริงพี่ชอบชื่อนี้นะสวัสดี
ใช่แล้วครับ <laughs>
อ่าหลังจากอัลบั้มชุดแรกผ่านไป
ครับ
คิดไหมคะว่าจะทำชุดสองชุดสามชุดชุดต่อๆไป
ก็คิดอยู่ว่าอยากจะทำชุดสองแต่ว่าที่แน่นอนก็คืออยากพักเพราะว่าเหนื่อยแล้วก็ตอนนั้นผมก็พูดตรงๆผมอาจจะไม่ได้ในใจก็ยังอาจจะไม่ได้พร้อมที่จะทำงานหนักอย่างนั้นนะครับก็คือแต่สนุกนะครับไม่ใช่ไม่สนุก
อืม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม เพราะเราเองก็ยังเด็กอยู่นะตอนนั้นอืมค่ะค่ะแล้วก็จัดการตัวเองยังไงฮะจัดการตัวเองไงไปเรียนต่อหรือทำงานต่อหรือกลับไปเรียนต่อ
ใช่ใช่ครับ ก็ ก็ไปเรียนต่อครับแล้วก็ไปทำงานต่อด้วยก็ไปเรียนต่อที่ เอ แบ ค ครับ
อืม
แล้วก็ก็ตอนทำงานก็เริ่ม
เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยใช่ไหม
ใช่ครับก็คือเริ่มสอนภาษาอังกฤษอย่างที่บอกก็คือชอบภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ
ค่ะ อืมนี่คือเดินรอยตามคุณแม่เลยมิสซิสมา
ก็ ใช่ครับก็มีมีสอนภาษาอังกฤษบ้างมีมีเอ่ออ้อมีแต่งเพลงให้คนอื่นนะครับซะมากกว่าครับก็มีช่วงหนึ่งที่แต่งเพลงให้กับอ่าคุณนิโคลเทริโอด้วย
สอนภาษาอังกฤษเลย อ๋อ ค่ะ นิโคเทริโอศิษย์เก่าร่วมฤดีเพลงอะไรฮะ
ใช่ครับเพราะว่าทำเขาทำชุดภาษาอังกฤษนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อ่ามีมีคุณจอห์นนูโวด้วยครับก็คือ
อืม
อ่าเขาทำชุดหนึ่ง
อัลบั้มเดี่ยวป่ะอัลบั้มเดี่ยวของจอห์นนะคะ
ใช่ครับ ที่มันมีอัลบั้มออกมาเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทย
วันวาน อ๋อมีอ่าโอเค
ครับ
ค่ะ
ก็ได้แต่งเนื้อภาษาอังกฤษให้กับกับพี่จอห์นกับคุณนิโคลครับ
อืม ก็แสดงว่าทำทำให้หลายคนอยู่เหมือนกันนะ
ครับอืมครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เข้าไปแต่งเพลงให้ อาร์ เอส ด้วย
อืม
เยอะเหมือนกันนะครับเอ่อ
เช่นใครบ้างคะ
เอ่อแดนแอนบีมคุณปานธนพรอะไรอย่างนั้นเยอะลิเดียก็มีบ้างครับมีชุดเอ่อคิดถึงพ่อหรือว่าคิดถึงแม่ด้วยครับอะไรอะไรอย่างนั้นนะครับก็จะช่วยแต่งทำนองซึ่งเขาก็จะเอามาเป็นเพลงไทยครับ
อืม อืมอืม อืมอืมอืม แต่งทำนอง อืมแสดงว่าไมเคิลนี่ทำเอ่อทั้งทั้งแต่งทำนองทั้งเขียนเนื้อได้หมดเลย
ครับถ้าเนื้อภาษาอังกฤษนะฮะแล้วก็คือแน่นอน
อ่า ค่ะค่ะก็คือช่วงนั้นก็เหมือนกับอยู่เบื้องหลังซะเยอะ
<laughs> ใช่ใช่ครับ
และในขณะเดียวกันก็เรียนหนังสือไปด้วยสี่ปีจบไหมคะ
ครับผม อ่า <laughs> ไม่ครับไม่ครับ
เรียนที่ เอ แบค คะอ๋อค่ะ
ใช่ใช่ครับก็ก็ค่อยๆไปครับ
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อืมแล้วก็หลังจากนั้นก็ลองทำงานออฟฟิศก็คือกลายเป็นบกหนังสือ
อืม
<laughs> นิตยสารภาษา
อ๋อเหรอ นิตยสารอะไรคะ
ภาษาอังกฤษนะครับก็เป็นนิตยสารเล็กๆครับคือชื่อว่า Apartment Living
อ่าฮะ
ช่วงหนึ่งแล้วก็มีอีกเล่มหนึ่งก็คือ Education Living
อืม
Apartment Living ก็เป็นเล่มที่เอ่อเน้นต่างชาตินะครับเป็นเกี่ยวกับ property lifestyle นะครับก็คือเป็นหนังสือแจกฟรีก็คือจะทำรายได้มาจากโฆษณามากกว่าครับก็คือก็ต้องเขียนถึงคอนโดอะไรอย่างนั้น
อื มอืม อืมอืมก็ ก็เรียกว่าเหมาะเหมาะสำหรับเราเลยเพราะเราต้องใช้ภาษาอังกฤษสรุปแล้วถนัดการใช้ภาษาอังกฤษมากกว่า
ภาษาอังกฤษเยอะ ใช่ใช่ครับ
อืมแล้วก็สอนไปเรื่อย
ก็หลังช่วงนั้นก็ก็สอนน้อยครับ
ๆก็ยังสอนน้อยหน่อยอืม
สอนน้อยหน่อยแต่ว่า
นักเรียนเยอะไหม
อ่าเยอะครับโดยเฉพาะตอนเลิกหนังสือแล้วก็เริ่มมาสอนร้องเพลงแทนนะฮะ
อ๋ออ่า
ก็เริ่มนักเรียนเยอะ
เลิกทำหนังสือเริ่มมาสอนร้องเพลง
ใช่ครับ
แล้วทีนี้เอ่อเรารู้สึกว่าพอเราเป็นครูเนี่ย
อือฮึ
จะเป็นครูสอนภาษาอังกฤษหรือครูสอนร้องเพลงก็ตามเป็นครูแบบไหนใจดีดุเข้มอืม
ครับ กันเองกันเองครับ
กันเองกันเองอืม
ผมก็ยังเอ่อ อ่า wait wait <laughs> ค่อยๆคิดอืม
ค่อยๆคิด พูดภาษาอังกฤษเดี๋ยวพี่แปลให้
<laughs> ก็เอ่อกันเองนะครับแล้วก็ตอนไปสอนร้องเพลงก็จะจะจะเน้นทางอะไรนะ จะเน้นทางเพลงสากลมากกว่าครับจืริงๆผมก็จะจะจะมองในแง่เป็นแบบเหมือนเราอยู่ในห้องอัดแล้วก็
อ ม
produce คุมร้อง
อืมอืมอืม อ
คนให้กับคืนหนึ่งนะครับเอ่อ
ม อืม มีสอนใครบ้างคะที่เขาออกไปอัลทำอัลบั้มของเขา
อ่าผมตัวโดยหลักก็คือเอ้ย ผมไปสอนที่โรงเรียน Superstar Academy ที่ตรงทองหล่อครับ
ที่ทองหล่ออ่า
ก็คือทุกวัยเลยครับก็คือเอ่อวัยรุ่นจน
จนถึงวัย
ผู้ใหญ่แล้ว ครับ
ถึงวัยพี่
ครับ <laughs> เอ่อแล้วก็ไปสอนที่โรงแล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มไปสอนที่โรงเรียนนานาชาติอย่างเช่นเวลส์
<laughs> เวลส์
แล้วก็นิสนะครับก็ก็สนุกอีกแบบหนึ่งนะครับก็ทุกอย่างที่พยายามทำก็คือพยายามทำให้มันครีเอทีฟนิดนึงอย่างเช่นที่เวลก็คือพยายามทำแบบ
นีส อืม
Glee Glee class เอ่ออะไรลักษณะอย่างนั้นนะครับคือ
อ๋อกลีกลีที่เป็นซีรีส์กลีเออ อ๋อก็จะทำเป็นเราเป็นกลุ่มเป็นอะไรเงี้ย
ทำเมดเล่เป็น mash up อะไรอย่างเงี้ยผสมสองเพลง
อ่า อ่า อ่า
ที่น่าจะไม่ผสมกันไม่ได้หรืออะไรอย่างนั้นนะครับ
เออเช่นอะไรฮะอย่างเช่น
<coughs> ตอนนั้นทำอะไรบ้างก็มีแบบมีเพลง Billionaire ใช่ไหมครับที่ที่
อืม You are the billionaire เออ
ใช่ครับแล้วก็มี Price Tag
เออ billionaire นี่ใช่ไหมชื่ออะไรนะดังๆอ่ะ
ของ Jesse อ่า Travie McCoy กับ
เออเออเออบรูโนมาร์สเออ
Bruno Mars นะครับ แล้วก็มีเพลง Price Tag ก็คือเกี่ยวเกี่ยวกับเงินทั้ง
เออ เออเออ
ทั้งสองเพลงก็เลยลองทำเมดเล่ผสมกันอะไรอย่างนั้นก็พยายาม
อ๋อเอา price tag กับ billionaire มาผสมกัน
ใช่ใช่ก็คือแล้วก็จัดประสานสามเสียงให้ให้กับน้องๆครับ
อ๋อก็จะมีครีเอทีฟนะเขามีครีเอทีฟอ่าพยายามให้มันสนุกสนาน
ก็พยายามสนุกสนานครับก็คือพยายามเลือกเพลงที่เหมาะกับกับนักเรียนมากกว่าแทนที่จะเลือกเพลงมาตรฐานและให้ทุกคนร้อง
อืม อืม อืมอืม
ก็คือพยายามหาอะไรที่เหมาะกับเสียงของ
แต่ละคน
น้องแต่ละคนอะไรประมาณนั้นครับ
อืมแสดงว่านอกจากเราไม่ได้สอนเฉยๆเราสังเกตเขาด้วย
ใช่ใช่ครับ
แล้วให้แบบว่าอะไรนะใส่ไอเดียลงไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆหลายต่อหลายครั้งก็บางคนก็อาจจะอยากร้องเพลง Celine Dion หรือ Mariah Carey หรืออะไรก็ตามครับแต่บางทีมันอาจจะยังไม่เหมาะกับกับฝีมือเขาในขณะนั้นและผมคิดว่าร้องเพลงหนึ่งที่เหมาะกับเสียงของเขาและก็ให้เขาสร้างความมั่นใจในตัวเองกับการร้องเพลงนั้นดีกว่า
อืม
แล้วก็ค่อยๆไปเพราะบางทีเราอาจจะชอบแบบนี้แต่ว่าน้ำเสียงเราก็จะอาจจะเหมาะกับเหมาะกับอีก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 แนวหนึ่ง หรือว่าบางทีบางคนก็ยังค้นหาตัวเองไม่ค่อยเจอ
อืม อืม
ให้เขาแบบขึ้นทีละขั้นดีกว่าครับ
อืมสรุปแล้วไมเคิลเองก็เหมือนกับว่าเออก็ได้ได้ได้ชิมงานหลายประเภทเหมือนกันนะทำหนังสือภาษาอังกฤษตั้งหลายเล่มเป็นครูสอนภาษาอังกฤษเอ๊ะบอกว่าทำรายการรายการภาษาอังกฤษด้วยใช่ไหมคะมีป่ะ
เยอะ เยอะ อ่าเคยไปสัมภาษณ์นะครับเคยไปอ๋อใช่ตอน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 หลังจากจบเอ่อเรียนจบแล้วก็เคยไปเป็นพิธีกรของรายการของ
อ๋อ
Nation นะครับ
อ่าภาษาอังกฤษ
Nation ใช่ครับของ เอ็นเจ
Nation Channel เหรอ
ที วี
อ่าอืมอืมตอนนั้นเขาเริ่มมีเคเบิลแล้ว
แต่ว่านั้น ใช่ครับอันนั้นอ๋อช่องสิบ ช่องสิบเอ็ดนะ
ช่องสิบเอ็ดตอนเขามาทำช่องสิบเอ็ด
โปรดิวเซอร์เป็นแอนดรูว์บิ๊กส์
อ๋อแอนดรูว์บิ๊กส์ก่อนจะย้ายจอจอที่คุณแอนดรูจะย้ายไปช่องสาม
แต่นั้นนานก่อนหน้านั้นนะครับนี่ ใช่นี่ย้อนย้อนหลัง
อ๋อโอเคโอเค ปัจจุบันนี้คือครูเต็มรูปแบบเลย
แต่ว่าช่วงนี้ก็ยังทำเพลงตัวเองนะครับก็คือที่ผ่านมาก็ยังทำแบบ
เป็นซิงเกิลเหรอคะ
ไม่ไม่ก็คือเป็น ก็เป็นเหมือนกับงานอดิเรกด้วยครับ
อ๋อเป็นงานอดิเรกอ่ะ
ก็ในยุคออนไลน์ก็สามารถที่จะโพสต์
อ๋อโอเคโลกออนไลน์สามารถปล่อยได้อ่า
ใช่ใช่
อ่ะงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยถึงวันว่างวันสบายๆรวมไปถึงเพลงใหม่ๆที่ทำขึ้นมามีเพลงอะไรบ้าง
โอเคครับได้ครับ
นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ